ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เราก็อยู่กันกับเกม Night Crows นะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาสรุปอัปเดตที่ได้เพิ่งอัปเดตเข้ามาในวันที่ 16 เมษายนนั่นเองนะทุกคน โอเคครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปฝากทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์คนละ1ไลค์แล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปของผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งช่องผมไว้ด้วยนะ
แล้วสำหรับผู้ชมที่น่ารักของผมนะครับฝากร้าน YADA Game Center รับเติมเกมราคาถูกปลอดภัย 100% rate ถูกที่สุดในไทยครับ แอดมินตอบไว เติมไว ตามไปโดนกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะ และอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องของผม SUMBUEY ด้วยนะฮะฟู
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอัปเดตว่ามันมีอะไร เดี๋ยวเราเริ่มไปที่กิจกรรมก่อนเลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของคำสั่งเสริมพลังอุปกรณ์อีกาตรงนี้นะครับ ก็คือถ้าเกิดเราตีบวกพวกเครื่องประดับอีกานะครับ ก็จะสามารถได้รับรางวัลตามที่เขากำหนดมาเนาะในส่วนของอันแรกนะครับ ต่อมาก็มีเป็นคำสั่งอัดฉีดพลังเวทนะครับ นี่เราถ้าเกิดว่าเราอัดฉีดพลังเวทนะ เราก็จะได้รับของรางวัลตามนี้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็จะมีเป็น พวกผสม skin อาวุธนะครับ ผสมพาหนะ แล้วก็มีกำจัด monster นะครับ ก็จะได้ของรางวัลตามนี้นะ มีเคลียร์ dungeon ด้วยนะครับ แล้วก็รางวัลสุดท้ายเนี่ยก็จะได้เป็นใบเพิ่มนะครับ เพิ่มรอบ dungeon นั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นมีเช็คชื่อ 7 วันขั้นสูงนะครับ ก็สามารถเข้าไปซื้อเนี่ยได้ที่ในร้านตรงนี้นะครับ นี่นะครับเช็คชื่อขั้นสูงนะครับ 19.99 ดอลเนาะโอเค เดี๋ยวไปดูให้หมดก่อนนะครับ ก็จะมีในส่วนของเช็คชื่อนะครับ กิจกรรมตรงนี้นะครับ เช็คชื่อ 14 วันนะ ก็จะสามารถได้ของพวกที่จะมาทำพวกเครื่องร่อนนั่นเองนะครับ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับในส่วนของกิจกรรมพวกเช็คชื่อพวกกิจกรรมอีเวนต์ตรงนี้นะครับ ก็หมดละ เดี๋ยวมาดูในส่วนของ pass นิดนึงนะครับ ที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ก็จะมีในส่วนของ pass ทองนะครับ ราคา 1,200 เพชรนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยขาดทองหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ซื้อตรงนี้ได้เลยนะ จริงๆมันคุ้มอยู่แล้วนะ 1,200 เพชรเนี่ยก็ได้ทองค่อนข้างเยอะนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น pass สร้างนะ แต่ตรงนี้ก็เขียนเป็น pass ทองนะก็งงๆนิดนึงนะ ส่วนในรอบนี้นะครับ pass สร้างเนี่ยก็จะต้องใช้นะในส่วนของบัตร pass สร้างนะครับ บัตร pass สร้างเนี่ยก็เข้ามาซื้อตรงนี้เลยนะแพ็กเกจการสร้างโครนะครับ 29.99 นะก็จะมีในส่วนของตัวสุ่มนะครับ ตรงนี้แล้วก็ได้ในส่วนของตั๋ว pass สร้างโครนะผูกมัด ตรงนี้ก็เอามาปลดล็อกได้ ตรงนี้ก็จริงๆก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะ ใครถ้าเกิดใครมีงบเติมก็เติมมาเปิดกันได้นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดในส่วนของแพ็คใหม่กันหน่อยแล้วกันนะครับ ก็จะมีสองแพ็คนี้เราก็ดูกันไปแล้วเนาะ ก็จะมีเป็นแพ็คตีบวกประดับอีกานะครับ แล้วก็จะมีเป็นแพ็คนี้ก็คือเพิ่มรอบนะครับ ตั๋ว dungeon นะ เป็นตั๋วลงเพิ่มนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็จะมีในส่วนของ ใบสุ่มกาชานั่นเองนะแล้วก็จะได้ที่เอามาอัดฉีดพลังเวทนะครับนะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของอาวุธแทน นะครับมีสัตว์กับอาวุธเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็มีเป็นกล่องบวกอีกาแบบจุกๆนะครับตรงนี้ก็คือ 99.99 เนาะ ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับนี่แล้วตรงนี้นะครับ 4,000 นะครับก็ได้กล่องอีกาได้กล่องพลังเวทด้วยนะอัดฉีดพลังเวทแล้วก็สุ่มกาชาด้วยครับ11 ครั้งแล้วก็อันนี้ 2,400 นี่ได้40 กล่องเลยนะตรงนี้คือเยอะมากๆนะโหตรงนี้คือกดกันมันมือมากต่อมาอันนี้ก็จะเป็นพวกที่เอาไว้มาออฟเนาะต่างๆก็ 1,200 นะแล้วก็อันนี้ก็เป็นใบเสริมพลังนะครับ 1,200 เพชรแล้วก็จะมีในส่วนของเป็นกล่องทองนะครับอันนี้กล่องละ500นะซื้อได้2กล่องต่อวันนะครับต่อมาเนี่ยก็จะเป็น ใบเกลือนิดนึงนะครับแต่ว่าก็มีลุ้นอยู่นะครับใครที่เรียกว่า มีฝันก็สามารถซื้อได้นะครับก็ในส่วนของแพ็คเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ครับแพ็คที่เข้ามาใหม่โอเคเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงในเรื่องโอเคเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงในเรื่องของ Dungeon Party ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาใหม่เลยก็แล้วกันนะครับ คือในแผ่นนี้ก็จะมีในส่วนของ Dungeon Party ที่เพิ่มเข้ามานะก็จะมีทั้งหมด5ระดับนะครับ นี่ก็จะมีของรางวัลเนี่ยสามารถมาเช็คของรางวัลได้ตามตรงนี้เลยนะครับ นี่คือในชั้นแรกเนี่ยเวลาเราตอบมามันจะเป็นกล่องแบบนี้เนาะก็จะมาสุ่มว่าจะได้ถึง สีขาวสีเขียวสีฟ้าแบบนี้เนาะชั้นที่2เนี่ยก็จะขยับมาเป็นมีของรางวัลที่มากขึ้นนะครับ นี่ ของรางวัลที่มากขึ้นนะแต่ว่าชั้น2เนี่ยก็ยังได้ไม่ถึงในส่วนของลุ้นของม่วงนะทุกคนนี่ต้องเป็นชั้นที่3ขึ้นไปนะถึงจะมีลุ้นในส่วนของของม่วงนะครับ ส่วนของ Dungeon Party Dungeon Party เนี่ยอาทิตย์หนึ่งนะครับเราจะมีจำนวนในการลงได้ของเนี่ยก็อยู่ถึง3รอบนะครับ3/3นะก็จะรีในส่วนของวันจันทร์เช้าวันจันทร์ตอนตี 3นะก็เหมือน dungeon ทั่วๆไปนะครับก็อันนี้ก็รีเท่ากันเลยนะครับรีเวลาเดียวกันนะครับก็นี่มีของรางวัลตรงนี้ก็จะมีในส่วนของความทรงจำแห่งดวงดาวนะไอความทรงจำแห่งดวงดาวเนี่ยคือเราเก็บทั้งหมด45อันนะทุกคนแล้วก็ใช้โมเลออนอีก5อันนะก็สร้างเป็นน้ำยาที่จะสามารถได้รับแต้มศรัทธาได้1แต้มนะก็คือแต้มตรงนี้นั่นเองนะทุกคนเนี่ยก็คือเอามาอัพได้นะใช้45อันเนาะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Dungeon Party ต่อนะก็จะมีเนี่ยแหละระดับ3ระดับ4ระดับ5ที่มันจะได้ของรางวัลมากขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะในส่วนตรงนี้ก็คือพวกกำไรเนี่ยเวลาเปิดได้จากกล่องมันก็จะเป็นผูกมัดนะทุกคนก็คือขายไม่ได้ก็อย่างที่เราเห็นว่ามันมีกำไรนะตอนนี้คือการสร้างเนี่ยมันก็จะมีการสร้างกำไรมาเพิ่มแล้วนะครับกำไรเนี่ยก็จะเพิ่มในส่วนของพวกแบบไม่สนใจ damage แล้วก็ damage critical นะแบบนี้เลยนะครับก็คือเราก็มาสร้างได้สีฟ้าสีม่วงสีเขียว ตอนนี้อาจจะใช้สร้างใช้สีเขียวไปก่อนก็ได้นะครับโอเค เดี๋ยวเราพูด <laughs> ในส่วนของ Dungeon Party ต่อนิดนึงนะ ก็ Dungeon Party เนี่ยก็จะมีในส่วนของสามารถหาทีมแบบ Matchmaking ได้นะทุกคน Matchmaking ได้ก็คือเดี๋ยวก็จะเข้าไปสุ่มหาปาร์ตี้กับคนอื่นๆได้นะครับ ก็คือลง 5 คนเนาะแล้วทีนี้เนี่ยสมมุติว่าเราเข้าปาร์ตี้ไปเนี่ยแล้วเราคิดว่ามันน่าจะไม่ผ่านเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของระบบโหวตเพื่อที่จะออกจากปาร์ตี้นะครับ เพื่อที่จะยอมแพ้แบบนี้นะคือเขาจะเปิดโหวตขึ้นมานะครับถ้าเกิดโหวตสำเร็จเนี่ยก็จะสามารถยอมแพ้ปาร์ตี้แล้วก็ไม่เสียรอบได้นะครับ คือถ้าเราคิดว่าเราไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถกดยอมแพ้ได้ในส่วนของ Dungeon Party ตรงนี้นะครับ โอเคทุกคนแล้วมันก็จะมีในส่วนของตอนนี้มันจะมีเพิ่มมาเป็น เครื่องร่อนนะครับ ตรงนี้ก็คือมีกล่องเปลี่ยนเข้ามานะครับ ถ้าเกิดว่าเราได้ในส่วนของเครื่องร่อนอะไรที่รู้สึกว่าจะได้ซ้ำหรือยังไงนะ ก็จะสามารถเอามาเปลี่ยนได้นะครับ นี่เอามาเปลี่ยนได้ แต่ไม่แน่ใจว่ามันเปลี่ยนได้เฉพาะอันนี้หรือว่าจริงๆมันใช้อย่างอื่นก็ได้นี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนแล้วก็จะมีกล่องเปลี่ยนนะครับ ในส่วนตรงนี้นะ แล้วก็มันจะมีอันนี้นะทุกคนที่เป็นยัดสมุดอันใหม่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูเป็นกิจกรรมนะครับ เราสามารถมาซื้อได้ที่ ในส่วนของสมรภูมินะครับ สักครู่สักครู่กำลังวิ่งไป นี่นะครับ ตรงนี้เลยก็คือเป็นกิจกรรมตาของผู้พิชิตนะ คือถ้าเกิดเราจะซื้อทั้งหมดเลยเนี่ย8อันก็อยู่ที่ 720,000นะครับ ในส่วนของแต้มตาลบนะ ตรงนี้คือถ้าเกิดเอามาใส่เนี่ยก็จะ4อันได้ป้องกัน3นะครับ8อันเนี่ยก็เป็น damage 2เท่า3นั่นเองนะครับ ใช้ทั้งหมด 720,000 แต้มตาลบเนาะ ก็คืออย่าลืมมาแลกกัน แล้วก็อย่าลืม <laughs> ไปเก็บเพื่อที่จะมาแลกกันนะ ก็ใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ 700,000 แต้มเนี่ย แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีเพิ่มอีโมจิเข้ามาใหม่นะครับ นี่อีก10อันนะ ก็จะมีแบบพวกนี้เลยนะครับ นี่เพิ่มเข้ามาแบบนี้นะ ก็สามารถไปใช้ก็ได้นะอีโมจิ emoticon เกมนี้ค่อนข้างน่ารักนะก็น่ารักแบบกวนๆดีนะครับ ก็ไปลองใช้กันได้นะ ถ้าเกิดว่าใครดูมาถึงตอนนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งช่องของผมไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
แล้วสำหรับผู้ชมที่น่ารักของผมนะครับฝากร้าน YADA Game Center รับเติมเกมราคาถูกปลอดภัย 100% rate ถูกที่สุดในไทยครับ แอดมินตอบไว เติมไว ตามไปโดนกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะ และอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องของผม SUMBUEY ด้วยนะฮะฟู่